โรงเรียนบ้านบราโอ ตั้งอยู่ที่ตำบลประจัน อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี บริหารงานโดย นางซาฮาบิยะห์ โตอาลิม เป็นผู้อำนวยการ โดยมีครูผู้รับผิดชอบการบริหารงานต่างๆ 4 ฝ่ายงาน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 15 คน มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 111 คน นางซาฮาบิยะห์ ตุอาลิม ผู้อำนวยการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้เข้าสมัครเพื่อเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ระดับ 3 ดาว เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 โรงเรียนมีนวัตกรรมการสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนสำรวจปัญหาสาเหตุด้านคุณธรรม จากการประชุมระดมความคิดของผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนแกนนำ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ของโรงเรียนบ้านบราโอ พบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านบราโอ มีพฤติกรรมการทิ้งขยะไม่ลงในถังขยะ นักเรียนขาดความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ขาดวินัย มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ รวมถึงทำให้ภูมิทัศน์โดยรวมของโรงเรียนไม่สวยงาม เมื่อทำการสอบถามหรือสำรวจเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนในการทิ้งขยะ พบว่าจำนวนถังขยะของโรงเรียนมีไม่เพียงพอต่อปริมาณขยะในแต่ละวัน จึงส่งผลให้เกิดปัญหาขยะเกลื่อนโรงเรียน
คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและตั้ง
ผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ ในโครงการคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน มีการนำเสนอโครงงานคุณธรรมระดับโรงเรียน โดยนักเรียนแกนนำและรายงานการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านบราโอดำเนินงานยกระดับคุณภาพในการจัดกิจกรรมระดับ 2 ดาว โดยมีเอกสารรายงานการดำเนินงาน ประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่พร้อมเกียรติบัตรให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาวอย่างประจักษ์ชัด โรงเรียนจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยทำการสำรวจปัญหา พร้อมวิเคราะห์สาเหตุด้านคุณธรรมที่ต้องการแก้ไขในตัวผู้เรียน สู่การคิดค้นวิธีการดำเนินงานเป็นนวัตกรรม ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง และได้รับรางวัลด้านคุณธรรม
คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม โดยใช้กระบวนการบริหาร PDCA มีแนวปฏิบัติ 5 ขั้นคือ 1. สร้างความเข้าใจ 2. กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย 3. จัดทำโครงงานคุณธรรม 4. ลงมือร่วมกันปฏิบัติ และ 5. นิเทศติดตาม
นำพาให้รุ่งเรือง
โรงเรียนจัดทำแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม
สองมือนี้คือพลังของเยาวชน
โรงเรียนดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านคุณธรรม โดยดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ในรูปแบบข้อมูลตาราง ป้ายนิเทศ และมีการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทุกครั้ง โรงเรียนสร้างเครือข่ายคุณธรรมภายในโรงเรียน และดำเนินการต่อเนื่องสู่การสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้
โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม โดยมีรายชื่อผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม เปิดโอกาสให้ผู้นำเยาวชนเป็นผู้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน โดยผ่านความรู้ความสามารถของตนเอง
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราทุกคนนำพา
นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยนักเรียนสามารถนำเสนอโครงงานคุณธรรมได้ และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีผลงาน ชิ้นงานของนักเรียน และกลุ่มนักเรียน สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และสามารถนำเสนอผลงานของโรงเรียนได้ นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. รางวัลคุณธรรมระดับโรงเรียน ได้แก่ เด็กดีศรีบราโอ นักเรียนแกนนำด้านคุณธรรม การประกวดอาซาน 2. รางวัลระดับกลุ่มโรงเรียน ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ เพลงคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 และ รางวัลชนะเลิศภาพยนตร์สั้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เพลงคุณธรรม ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 3. รางวัลคุณธรรมระดับสำนักงานเขตพื้นที่ และหน่วยงานที่สูงกว่า มี 3 รางวัล ได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เพลงคุณธรรม จากศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริ รางวัลระดับเหรียญทอง เพลงคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 รางวัลระดับเหรียญทองแดง ภาพยนตร์สั้น จากสำนักงานเขตพื้นที่
ล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน
ครูมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน และระหว่างกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่หรือที่สูงกว่า
เป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น โดยมีสมาชิกมีเครือข่ายของครูทั้งภายในโรงเรียนและโรงเรียนอื่น ๆ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม เชิงปริมาณ นักเรียนเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรมของโรงเรียน คิดเป็น100%เชิงคุณภาพ นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 93.36
ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรม
โรงเรียนมีชุมนุมด้านคุณธรรมของโรงเรียน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมด
นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมที่ 1 เรื่อง ความพอเพียง คิดเป็นร้อยละ 94.21 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมที่ 2 เรื่อง ความซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละ 94.47
คุณธรรม
นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมที่ 3 เรื่อง ความรับผิดชอบ คิดเป็นร้อยละ 91.42
ตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี คุณธรรมนำชีวิตสู่ความก้าวหน้า จริยธรรมมีคุณค่าสร้างความสุขสันต์คุณธรรมอยู่ในใจตลอดกาล จริยธรรมคือการกระทำความดี